กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเพื่อช่วยบรรเทาทุกข์ให้กับพี่น้องประชาชน
วรขัตติยราชนารี เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี
อำเภอเมืองยะลานะครับและผู้แทนจากสำนักงานรีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีครับ
ได้นะ ดูนะ ได้กี่ถุงเลย
เริ่มจากชุดแรกนะครับหัวหน้าส่วน
สักครึ่งชั่วโมงนะ